อุ้ยพี่ลินได้อะไรมา เตา
อุ้ย
อุ้ย
ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวใหญ่เอาไปปล่อยซะเลย
ฮะ ไหนไหนไหน
อุ้ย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 
แล้วหลังนั้นไปดูไหมหลังหลังนู้น
เอ่อ
ดูแล้วไม่ไม่ไม่เจอ
คุณผู้ชมคะนี่ค่ะ
จริงๆอ่ะ
เต่าเข้า
เขาเรียกอะไรนะ
รอบเขาเรียกอะไรนะอันเนี้ย
เขาเรียกอะไรบอสดังชื่ออะไรนี่
อุปกรณ์นี้เขาเรียกว่า
เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่นะนี่
ได้ครับผมได้ประมาณตัวขนาดนี้
งั้น โอ้ยตายยังยังใช่ไหม
อืม
ย่างย่างครับ
งั้นพี่กัมพูเอาไปปล่อยให้หน่อย
เดี๋ยวผมขอดู
ปีเนี้ย พี่คุณกัมพูอ่ะคุณกัมพูชงนะรู้ยัง
ไปดูนะ ขอดูอะไรนะ
เลข
เหล็กคืออะไรวะ
เลขเลข
เลข
อ๋อจะขอดูเลข
เพราะว่าพรุ่งนี้
ได้ได้เท่าเดิมอ่ะเอ๊ะ
ขอดูเหล็กเหล็ก เราก็เอ๊ะ
เลข
มันคงจะมา
อะไรวะเหล็กเหล็ก
เอามาให้โชคละมั้งเนี่ยตัวตัวเดิมอ่ะ
อ่า ไหนพี่ลินเขาจะขอดูเหล็กก่อนนะฮะ
เลข จับดีๆเด้อ
อย่าให้มันกัดเด้อไหนดูเลขเต่านี่เขาดูยังไง
เอาแป้งทาแป้ง
ดูตรงไหน
อันนี้จับหัวหรือจับหางมันคะเนี่ย
หางหางหาง
ต้องจับ
อ๋อจับหาง
ไปจับหัวเดี๋ยวมันกัดเอาดิ
โอ
เขาจะดูตรงใต้ท้องนี่แหละครับเรียกลุก
จริงเลยระวังระวังมือนะ เดี๋ยวนะ
เล่นเล่นไหม
ใหญ่วะ
ๆแต่ต้องแป้งนะครับ
จะดูจังไหนอ่ะ
ทางนี้ลงลงลง
ยังไงคะ ยังไง
เอาอย่างนี้เลยล่ะ
อะ อะ
คุณสำราญ
ครับ
พี่ลาน
คุณเอาอย่างนี้เลยเหรอครับ
พี่ลานโรยแป้งเลยเหรอ เดี๋ยวเรามันตายพอแล้ว
เอา
แป้งให้ที่ให้โชค
เอาละ
ไป
เฮ้ยแต่มันก็มันก็เป็นลายจริงๆนะ
ลายแต่มันไม่รู้ตัวเลขอ่ะ มีลายไหมเนี่ย
แล้วแต่คนโชคครับแล้วแต่
ไหน
ไม่รู้ครับ จินตนาการเอาครับ
แต่คนชกก็เห็น
ที่แน่ ๆ คือเต่าเขาร้อนแล้วล่ะตอนเนี้ย
อาปาก
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
เห็นไหม
ไม่มีอะไรเลย
เนี่ยเลขนี้อยู่แถวนี้ดูดิครับศูนย์
ไหน
เอาละ
เลขหกป่ะ
เฮ้ย เห็นแล้ว
เห็นอะไร
นี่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 คุณรัชนีคุณมาดูตรงนี้
ดูตรงอกมันนั่นแหละ
ใช่เล็กหกหรือเล็กอะไรนะมี
ว่าเป็นตุเป็นถาไปแล้ว
นี่เล็กสอง
นะ
สองไข่
ดู
อะไรนะ
เลขสองไทย
สองไทย
ตรงไหนวะ
จินตนาการเอาครับ
โอ้
สองหก
อืมเอา
อะไรเล่น
อ่าถ้าดูอย่างนี้ ตรงนี้เลขสี่
อืม เลขสี่อีก
เลขสี่เจ็ดสี่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ต้องดูหลายๆด้านครับ
ผมมาทองหก
แต่ตอนเนี้ย เต่าเขาร้อนมากล่ะ
ไปพี่กัมพูเอาไปเอาไปเอาไปปล่อยเอาไปปล่อย
นะอะไรพ่อ
ดูก่อนให้ดูก่อน
เอาดูอีกคนหนึ่งแล้ว
เอาทำไมมั่นใจลุกเอา
ปล่อยแล้วพ่อ
อย่าเอามือไปจับปากเต่านะ
พ่อแผงพอแล้วเอาไปปล่อยเถอะ เราไปปล่อยที่ไหนเขาถึงจะรอดอะ
นู่นนะลงสระนู่นน่ะ
สระสุสระมันลึกไปไหมอะห้าเมตร
สระใหญ่ของเรา มันมีมันมีจุดที่
ปล่อยซะนี่ละ
มันมีจุดตื้นก็มีไม่ใช่เหรอ
มองปลาไหล
ไปพี่กัมพูอุ้มไป
ปล่อยซะนี่ปลาไหล
สระสระเล็กสระเล็ก
พ่อเดี๋ยวไปโดนปากมัน
พ่อมือมือระวังมือพี่พ่อเอามือออกพี่โจ้
โอ้ยมันไม่กัดหรอ
เฮ้ยอยาอยามันมันมัน
ไหว เอ๊ะแต่
อย่าประมาทนะ
อืม
เฮ้ย อันนี้แปดนี่นะ
อ่ะมาอีกแล้ว
เนี่ย
เลขสาม
แปด
มันตามจัดจีนเลยนะ
อืม
โอ้สามสามแท้
ดูนะคะดูบ้านนี้เขานะคะ
ตัวบนสาม
นั่นนั่นนั่นดูค่ะ
เนี่ย
ลูกเขยลูกชาย
เออ
นั่น
ฮะ
นั่นนั่น
โอ้ใช่จริงๆนี่สามห้าเลยเนี่ยตรง
เออสามรู เออ เออ
ตรงเป๋งเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เออใช่ใช่ใช่พอแล้วตรงพอชีแล้วเออ
อันนี้หางมานี่มานี่ อันนี้สามแน่นอนเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้เลขหาเออใช่
อืม
เออ ใช่เว้ย
จริง
สามหาศูนย์
เออ
เอา
เอาสาม
เอาตามหาตามหาตาม
อ่ะไป
ไ
ต้อง
พี่กำพูเอาไปปล่อยเถอะ
ป
เอ้ย
นี่ปล่อยซะนี่ละ
สาธุขอให้
อ๋อเป็นตาเดียวกันแล้วนะตามหา
เออตาเดียวสามห้าศูนย์เลย
มีความสุขความสุขนะ
เออ
เออปล่อยซะปลาไหลนี่แหละ
ขอให้มีความสุขความสุขมีโชคมีลาภนะ
อะไรพูดอะไรพูดอะไร
ก็ขอให้เขาอะมีความสุขมีความสุข แล้วก็ให้พวกเราก็มีโชคมีลาภ
อ๋อ อืม ให้คุณกำภูอายุยืนยาวแล้วก็มีโชคดีนะ
ยืน
อ่า ไปปล่อยให้เขา อ่า ปล่อยเต่านะคะ
ให้เขาเดินลงตรงนี้ดีกว่านะ
ค่ะ
ปึ๊บอ่ะเดินลงไปนะลูกอ่ะเดิน
ทำไมนิ่งจังเลยอ่ะ
ไป เดิน เดี๋ยวเขาก็เดินไปให้เขาเดินลงไปน้ำเอง
อ่า ยังไม่เดินนะคะ คนยืนเฝ้าอยู่เขาไม่เดินหรอก
เดินหน่อยลูกไป
เออเออเออไปแล้ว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 ดุบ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 ไปแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย see you หายใจ
เย้
เย้ไหนอะไรนะคะแม่ทำแม่ทำอะไรเมื่อกี้
ไหน
เขาบอกว่าสามห้าศูนย์ไม่จดร้อยกว่า
มาตรง
จดไว้
ลืม
ไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงไหน
จดให้สมมติน่ะ
เอาตรงไหนมาดูแม่
ไหนดูซิ
ไหนจดหมายไหนไหนไหน แม่จดเลยเหรอ่ะ
จด
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
กลัวลืมเนี่ย
ไม่ใหญ่ทองหน้าคอันนี้
มีสมุดจดข่าวด้วยนะ
ไหน ไหนจดลายมือแม่อยู่ไหนว้ายนี่นี่โอ้โหเขาจดของเขาแล้วไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย
ยังว่าฝันได้วันผูกผ้าแหวงเราไม่กล้าพูดบอกเขา
งวดไหน
เมื่อที่แล้ว
หมดแล้วมาก
อ๋อ
สามเก่า
ที่พูดกับ
เอ้า ออกอะไรอ่ะ
หัวมันมีจริง
ออกสามเก้า
มันออกอะไร
เอาเหรอ แล้วแม่ก็ไม่บอก
หัวมันมีฝันมีแน่ไม่กล้าบอกเขา
โอ้ย
ถ้าไม่ออกก็เขาว่า
เหรอ เอางวดนี้ฝันนะ
ลูกมาจดตะกลางคืน
โอ้ยผู้ใดยิน
ฮะ
ลูกมาจดตะกลางคืนเนี่ย
ลูกมาจดแต่กลางคืนแล้วตรงเป๊ะเลย
ศูนย์สามเก้าอ่ะนะ
มันออกป่ะ
จ้ะ
ออกสามเก้า
ออก
เลขล่างปะ
ล่างสองตัวครับ
ออกสามเก้าอ๋อ
แม่ก็ไม่บอก
เอา
นั่นเอาละเว้ย
วันนี้บอกเลยหัวมันมี
แล้วมาบอกวันนี้ยังไงอันเนี้ย
เออเออเออมันออกไปแล้วอ่ะเออ
แน่นอนหัวมันมีแน่นอน
ก็เพราะแหวงมาเอาแต่นอนอย่างเดียวไม่เคยฝันอะไรเลย
อารมณ์เสียเลย
ถึงเวลาก็นอนหลับตื่นขึ้นมาถามว่าฝันบ้างไหมก็ไม่ฝัน
เออ
ไม่ฝันอะไรเลย
เมื่อคืนในฝันว่าได้กำปลาห้าตัว
กำปลาห้าตัว แม่กำปลาห้าตัว
ปลาก็แปดนะ
กำปลาปลา
อย่าไปเชื่อมากนะคะ
กำปลาห้าตัว เอาไปตีเองก็แล้วกัน
เราให้ฟังกันแค่นั้นเราไม่อยาก
ครูเล่าให้ฟังเฉย
แม่เขากำปลาห้าตัว เอาไปตีเองนะฮะ
ๆเออเออเอออย่าไปเชื่อมากนะคะ
อ้าวอ้าว อ้าวไม่เชื่อหรอกครับ
มี
จดไว้เป็นแถวเลยฮะ อืม
ไม่อยากไปเที่ยวมากนะคะ มีบ้านก็ขายบ้านนะคะ
ไปอยู่วัดกันนะฮะ ครับ